เราเสื้อหัวชุดดำทำธุรกิจสีเทาบนโลกออนไลน์ แชร์กระจุยไลฟ์กระจายส่องแสงสว่างนำทางผู้คน กฎที่มันไม่ดีเราก็คงต้องฉีกให้มันขาดไป สอนฟรีให้ด้วยใจเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่อยู่ในร่างเดิม ทำให้ดูและสอนให้เป็น อยู่ให้เห็นเป็นกำลังใจ เริ่มจากศูนย์ทวีคูณไป เป็นพันล้านแม่มดออนไลน์ ขายดีไม่ซื้อซ้ำสั่งประจำผ่านแอปให้เก็บสะสม ทุนก็จะไม่จมไม่ต้องส่งสินค้าสต็อกไม่ต้องมี ลงพื้นที่ทุกทางไม่ว่าทั้งออฟไลน์ออนไลน์ไม่ท้อ ไม่มีคำว่ารอสร้างตัวตนของเราชัดเจนยั่งยืน ทำให้ดูและสอนให้เป็น อยู่ให้เห็นเป็นกำลังใจ เริ่มจากศูนย์ทวีคูณไป เป็นพันล้านแม่มดออนไลน์ และสามัคคี นั่นคือคำมั่น ถาโถมทวีคูณ ทำให้ดูและสอนให้เป็น อยู่ให้เห็นเป็นกำลังใจ เริ่มจากศูนย์ทวีคูณไป เป็นพันล้านแม่มดออนไลน์ ทำให้ดูและสอนให้เป็น อยู่ให้เห็นเป็นกำลังใจ เริ่มจากศูนย์ทวีคูณไป เป็นพันล้านนั่นคือเป้าหมาย ดาวบนหน้าคุณค่าในใจ ส่งต่อไปให้คนมากมายแชร์ช่วยเชิญและเดินต่อไป เป็นที่หนึ่งในโลกออนไลน์
สวัสดีค่ะ พร้อมพบกับ วิสา คอฟฟี่พัทค่ะสำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่เคยรู้จัก วิสาคอฟฟี่พัทนะคะมาใหม่ แล้ววันนี้ครูกระแตมาบอกถึงส่วนประกอบสำคัญใน วิสาคอฟฟี่พัทค่ะเป็นงาน วิจัยเป็นงานนวัตกรรมนะคะใครที่พร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ส่งพลังงานนี้ไปให้กับ เพื่อนๆของเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่บุษราคำนะคะยินดีต้อนรับนะคะช่องนี้ของครูกระแตค่ะก็ทำออนไลน์แบบง่ายๆนะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์เคาะจอเคาะใจเปิดค่าการมองเห็นให้กับ ไลฟ์สดนี้นะคะในเพจชื่อรุ่งทิพย์ทิมกระโทกนะคะใครที่กดติดตามช่องเพจนี้ก็สามารถเห็นไลฟ์สดของครูกระแตเลยค่ะแต่ถ้าใครนะคะจะเป็นสะพานบุญเพื่อส่งต่อสุขภาพความงามอาชีพรายได้สร้างออนไลน์แบบมีตัวตนค่ะครูแต่ไลฟ์ในเพจรุ่งทิพย์ทิมกระโทกนะคะ ใครที่ติดตามเป็นแฟนคลับครูกระแตอยู่นะคะเจอครูกระแตได้ YouTube Facebook เพจ TikTok Instagram แล้วก็ Line แอดนะคะปักหมุดเอาไว้ให้แล้วทุกคนสามารถติดตาม ผลงานและดูว่าจะส่งต่อให้กับ ลูกหลานเพื่อนบ้านคนที่ต้องการอาชีพต้องการสุขภาพคนที่ เราเห็นแล้วว่าเราอยากจะเป็นสะพานบุญส่งต่ออ้าวเห็นไลฟ์สดนี้ของครูกระแตอาจจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน ส่งต่อให้กับผู้คนให้มากที่สุด ยินดีกับคนที่เข้ามานะคะเห็นไลฟ์สดนี้ ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะออนไลน์ก็ง่าย กว่าที่เราคิดนะคะครูกระแตทำออนไลน์มา จริงจังกับแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์บอกได้เลยว่าพอจริงจังโฟกัสความสำเร็จก็ย่นย่อให้เราทำ ออนไลน์แค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ ทุกคนสามารถมาทำธุรกิจในออนไลน์ในยุคนี้ ที่แม่บ้านเด็กผู้ใหญ่ สว คนที่ตกงานหรือคนที่ทำงานประจำคนที่มีธุรกิจอยู่แล้ว เพิ่มช่องทางรายได้ เพิ่มธุรกิจเข้ามาในชีวิตเพราะว่า วันนี้นะคะอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนจะดีกว่าถ้าเราค่ะ ป้องกัน เอาไว้ก่อน สร้างโอกาสให้กับตัวเองสร้างรายได้ให้กับตัวเองค่ะใครมาเจอไลฟ์สดนี้เดี๋ยวเราจะไปรู้จักกับ พ่อมดหรือวิสาสคอฟฟี่พัทกันก่อนเรารู้ส่วนประกอบรู้สารสกัดเราจะมองเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์ของผลิตภัณฑ์และเราจะได้รู้ว่าจะส่งต่อให้กับคนกลุ่มไหน ที่ต้องการสุขภาพคนกลุ่มไหนที่มองเห็นโอกาสทางธุรกิจย้ำเลยนะคะสามารถส่งต่อได้ทุกพื้นที่ไม่ว่าคุณจะมีหน้าร้านอยู่แล้วหรือคุณปากต่อปากตลาดเปิดเมื่อปากเปิด ปากจะเปิดในออนไลน์ในไลฟ์สดก็ได้ค่ะหรือเจอกัน face to face เจอกัน ต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ยค่ะสามารถบอกเล่า 90 เรื่องของผลิตภัณฑ์ได้วันนี้ครูกระแตยกหนึ่งตัวอย่างกับวิสาสคอฟฟี่พัทค่ะส่วนประกอบสำคัญของวิสาสคอฟฟี่พัทนะคะก็จะมีหลักๆเลยค่ะ 1. ครีมเทียมถั่วเหลืองค่ะไม่มีไขมันอันตรายค่ะ ลดการสะสมของไขมันเก่า ไขมันเก่าก็คือที่มันอยู่ในร่างกายของเรานะคะลดการสะสมค่ะ ไม่มีคอเลสเตอรอลที่ทำให้เส้นเลือดหัวใจตีบ โอ้หัวใจทำงานทุกวันเลยนะคะถ้าหัวใจหยุดทำงานนี่อันตรายมาเลยนะคะถึงแก่ชีวิตได้ค่ะลดโอกาสเสี่ยงจากโรคหัวใจหัวใจสำคัญมากเลย 2นะคะส่วนประกอบสำคัญที่อยู่ในวิสาสคอฟฟี่พัทค่ะกาแฟ อาราบิก้าโอ้โหนี่คือคนชอบมากๆเลยค่ะกาแฟกลิ่นอาราบิก้านะคะช่วยให้ร่างกายสดชื่นขจัดความอ่อนล้า วันนี้เราทำงานเดินทางโอ้ยอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ กาแฟอาราบิก้าช่วยให้สดชื่นขจัดความอ่อนล้าลดอาการปวดเมื่อยค่ะขอบคุณสำหรับการเข้ามาเคาะจอเคาะใจเปิดค่าการเหมือนการแชร์นะคะไปต่อเลยค่ะกับวิสาสคอฟฟี่พัทสารสกัดส่วนประกอบสำคัญ ลำดับที่3ค่ะแซลมอนจาก แซลมอนคอลลาเจนเปปไทด์ค่ะสารสกัดตัวที่3นะคะแซลมอนคอลลาเจนเปปไทด์ช่วยซ่อมแซมเซลล์ เป็นฮอร์โมนแห่งการย้อนวัยอย่างเช่นครูกระแตตอนนี้นะคะอายุ 45 แต่วันนี้ถ้าใครไม่เห็นตัวจริงย้อนวัยสักอายุที่เท่าไหร่ให้ทุกคนนะคะมาเจอตัวจริงหรือเห็นในไลฟ์สดนะคะจะรู้ว่า ย้อนวัยได้จริงหรือไม่ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งนี่เลยค่ะผิวพรรณเปล่งปลั่งอันนี้ confirm เลยนะคะทำให้ระบบเผาผลาญ ทำงานได้ดีขึ้นโอ้ระบบเผาผลาญด้วยวัยที่สูงขึ้นนะคะการเผาผลาญก็ลดลง ถูกต้องแล้วค่ะต้องใช้สารสกัดมาช่วยนะคะแซลมอนคอลลาเจนเปปไทด์ จึงทำให้หน้าเด็ก แก่ช้าโอ้ยพูดคำว่าแก่ก็เจ็บแล้วใช่ไหม ช่วยให้ความแก่ชราช้าลงพร้อมช่วยปรับ สมดุลฮอร์โมนในร่างกายด้วยสวัสดีค่ะพี่ทองพารวยนะคะครูกระตาไลฟ์สดในเพจรุ่งทิพย์ทิมกระโทกค่ะฝากพิมพ์คอมเมนต์แชร์ฝากพิกัด ใส่เบอร์โทรได้เลยนะคะเพราะไลฟ์ในเพจก็จะมีความอิสระมากขึ้นค่ะแชร์ลงกลุ่มแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้นะคะ สามารถมาย้อนคลิปดาวน์โหลดเอาไปใช้งานได้เลยค่ะ ให้เห็นนะคะผลิตภัณฑ์ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ตอนนี้พูดถึงวิสา คอฟฟี่พลัสพูดถึงสารสกัดลำดับที่ 3 ที่เรียกว่าแซลมอนคอลลาเจนเปปไทด์ได้ผลลัพธ์ ชัดเจนมากๆเลยต่อมาค่ะลำดับที่ 4 สารสกัดจาก ชาเขียว อยู่ในพ่อมดคอฟฟี่เลยนะคะสารสกัดจากชาเขียวต้านอนุมูลอิสระยับยั้ง เอนไซม์ ไลเปส การย่อยอาหารดีขึ้น ลดการสะสมสารพิษในลำไส้ช่วยให้ผิวพรรณสดใสอีกด้วยค่ะนี่คือสารสกัดจากชาเขียวนะคะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ค่ะเสียงชัดภาพชัดส่งสัญญาณด้วยนะคะชัดเจนไหมคะ ชัดเจนพิมพ์ชัดเจนขึ้นมาได้นะคะ ลำดับที่ 5 ค่ะอินูลินเป็นเส้นใยอาหารที่ไม่ให้แคลอรี่ เป็น ใยอาหารที่ไม่ให้แคลอรี่นะคะถ้าไม่ให้แคลอรี่ก็แสดงว่าจะช่วยเรื่องอะไรคิดตามได้เลยนะคะ มีผลช่วยลดการดูดซึมของน้ำตาลเข้าสู่เลือดและลดระดับคอเลสเตอรอล อินูลินมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ในลำดับที่ 6 ค่ะเป็นส่วนประกอบสำคัญในวิสาคอฟฟี่พลัส เบต้ากลูแคนจากยีสต์ค่ะ ซึ่งเบต้ากลูแคนจากยีสต์นี้ล่ะค่ะบำรุงความแข็งแรงของเม็ดเลือดขาวทำให้ร่างกาย ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสำคัญมากเลยนะคะกลไกในร่างกายมันซับซ้อนมากมายแต่เบต้ากลูแคนจากยีสต์ค่ะช่วยบำรุงความแข็งแรงของเม็ดเลือดขาวนะคะทำให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสำคัญมากๆเลยค่ะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงช่วยปรับสมดุลระบบการขับถ่ายลดภาวะกรดไหลย้อนนี่คือคุณสมบัติของเบต้ากลูแคนจากยีสต์ค่ะ ลำดับที่ 7 ที่อยู่ในวิสาทคอฟฟี่นะคะส่วนประกอบสำคัญสารสกัด ที่เรียกว่าสารสกัดจากถั่วขาว ว้าวหรือใครเคยได้ยินคำว่าฟาซิโอลามีนนี่คือสารสกัดจากถั่วขาวค่ะช่วยเรื่องอะไรบ้างคะในงานวิจัยบอกว่าช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ อัลฟาอะไมเลส ซึ่งส่งผลให้ อาหารจำพวกแป้งและน้ำตาลเป็นไงคะอาหารประเภทแป้งและน้ำตาลที่เรารับประทานเข้าไปค่ะ ดูดซึม นำไปใช้เป็นพลังงาน ช่วย ได้ดีมากๆเลยนะช่วยยับยั้งนะคะ ช่วยยับยั้งเพราะแป้งกับน้ำตาลไม่ควรเข้าไปเยอะจริงไหมคะนี่คือสารสกัดจากถั่วขาวค่ะ ลำดับที่ 8 ค่ะสารสกัดจากตังกุยที่อยู่ใน วิสาทคอฟฟี่พัทค่ะตังกุยช่วยในเรื่องของ ต้านอนุมูลอิสระยับยั้งความเสื่อมของเซลล์ บำรุงเลือดช่วยผลิตเม็ดเลือดแดงโอ้โหมีเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวสำคัญมากๆเลยป้องกันโลหิตใน สตรีนะคะป้องกันโลหิตในสตรีด้วย ปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิง ผู้หญิงนี่ฮอร์โมนต่อมอะไรเยอะมากเลยนะคะบำรุงร่างกายบำรุงหัวใจบำรุงสมอง บรรเทาอาการปวดเมื่อยค่ะตังกุยนี่ก็คือสารสกัดที่ แต่ ในเอเชียค่ะนำมารับประทานเยอะมากค่ะ ลำดับที่ 9 ค่ะส่วนประกอบที่อยู่ในวิสาคอฟฟี่พัทนะคะ ลำดับที่ 9 เขาเรียกว่าแคลเซียม L-threonate ค่ะเป็นแคลเซียมที่ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้มากกว่าแคลเซียมชนิดอื่นเพราะว่าสามารถรักษา คุณค่าของแคลเซียมได้ครบถ้วนค่ะช่วยเสริมสร้างให้กระดูกแข็งแรง ยับยั้งการสลายตัว ของกระดูกบริเวณข้อต่อและกระดูกอ่อน แคลเซียมนี้ได้มาจาก สารสกัดที่จากพืชที่เรียกว่าข้าวโพด โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะ แคลเซียมแอลทีโอเนต ลำดับที่ 10 ค่ะ สารสกัดจากใบแปะก๊วยค่ะ จิงโกะนะคะ จิงโกะ ภาษาอังกฤษเลย สารสกัดจากใบแปะก๊วยนี่ค่ะ ป้องกันการเกิดมะเร็ง แค่ฟังชื่อก็แขยงแล้วใช่ไหมคะ ชะลอความเสื่อมของดวงตาในผู้สูงอายุนี่คือคุณสมบัติของสารสกัดใบแปะก๊วยค่ะ ช่วยเรื่องความจำ ลด อาการเวียนศีรษะ ช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น ใครที่รู้คุณสมบัติของใบแปะก๊วย ซึ่งนำมาอยู่ในวิสาทคอฟฟี่พัทค่ะ เราไม่ต้องไปหาอะไรที่แยกแยกแยกมาทานเลยนะคะ อยู่ในวิสาทคอฟฟี่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และลำดับต่อมาค่ะ วิสาทคอฟฟี่พัท สารสกัดที่ 11 ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะโอ้โห สารสกัดมากมายที่อยู่ในวิสาทคอฟฟี่นี้ ไม่ต้องไปหาทานที่ไหนแล้วค่ะ สั่งตรงได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปร้านยาหรือร้านอาหารเสริมที่มีผลิตภัณฑ์ เหล่านี้แยกแยกแยกกันนะคะ เรารวมให้เรา mix ให้แล้วอยู่ในซองนี้นะคะ อยู่ในซองนี้ อยู่ในซองนี้คอมเมนต์เลื่อนเร็วมากๆเลยนะคะ ใครอยากได้ก็ปักหมุดปักพิกัดทักมาได้เลยค่ะ ใครอยู่ในไลฟ์สดนี้พิมพ์มาได้เลยนะคะ บอกจังหวัดบอก รายละเอียดบอกเบอร์โทรได้เลยค่ะ เป็นแพลตฟอร์มที่ให้เรานะคะ ทำงานออนไลน์ได้อีกช่องทางหนึ่งค่ะ ครูกระแตแม่มดออนไลน์สอนสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะ เด็กผู้ใหญ่สวสามารถทำออนไลน์ได้แบบง่ายๆกับแคปชั่นที่ครูกระแตขึ้นเอาไว้นะคะว่าออนไลน์แบบง่ายๆ ลำดับที่ 11 ต่อเลยค่ะ สารสกัดจาก บลูเบอร์รี่ค่ะ บลูเบอร์รี่ เบอร์รี่ เบอร์รี่ เคยได้ยินใช่ไหมคะ มีแบรนด์บางแบรนด์นะคะ เขานำเบอร์รี่ค่ะ ไปใส่ในเครื่องดื่มแล้วก็แค่อย่างเดียวเองนะ ราคา สูงมากๆเลยนะคะ แค่ดื่มเบอร์รี่แล้วก็เข้านอน เคยได้ยินใช่ไหมคะ แต่วันนี้ค่ะ สารสกัด บิลเบอร์รี่ค่ะ ถนอมสายตาป้องกัน เกี่ยวกับโรคดวงตาเลยนะคะ ลดอาการเมื่อย ก็เรียกเมื่อยล้าของสายตา สายตานี่ใช้เยอะมากเลยค่ะ ดูโทรศัพท์จอสายตาของเรานี่ค่ะ โทรศัพท์ทีวี เดี๋ยวนี้ถ้ามาดูทีวีก็จ้องอยู่แต่ในจอทีวี จอโทรศัพท์เนี่ยค่ะ เปลี่ยนทีวีเป็นจอโทรศัพท์แล้วมันจ้องอยู่นั่นแหละค่ะ แสงนีออน แสงแดดใช้หมดเลยนะคะ และช่วยเรื่องนี้ค่ะ ลดอาการ เพราะเราดูเยอะก็เมื่อยล้า ช่วยลดอาการเมื่อยล้านะคะ สารสกัดจากบิวเบอรี่ค่ะ และที่สำคัญค่ะ ต่อต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันโรคต่างๆจากจอ ประสาทตาด้วยค่ะดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจฉะนั้นดวงตาของเราให้ความสำคัญสุดๆเลยนะคะ ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะนำสารสกัดที่ดูแลเรื่องดวงตามาอยู่ในทุกผลิตภัณฑ์เลยค่ะใครที่รักดวงตาห่วงดวงตาดังดวงใจนะคะนำมาดื่มแล้วจะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเลยค่ะคิดถึงนะลองปิดตาอยู่ในโลกของความมืด ตามืดมิดบอดสนิทและจะเป็นอย่างไรคะถ้าเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นป้องกันดีกว่ารักษาค่ะอยู่ในผลิตภัณฑ์แม่มดออนไลน์แล้วค่ะในลำดับที่12ค่ะวิสาทคอฟฟี่พัท ที่มีส่วนประกอบของสารสกัด L-Carnitine L-Carnitine มีหน้าที่ ขนส่งกรดไขมันเข้าสู่เซลล์เพื่อเผาผลาญให้เป็นพลังงาน L-Carnitine นะคะลดการสะสมไขมัน และเพิ่มพลังงานให้กับร่างกาย สำคัญนะคะ L-Carnitine ลำดับที่13ค่ะ ซิงค์กลูโคเนต ซิงค์กลูโคเนต เป็นแหล่งของแร่ธาตุ ซิงค์นะคะ ซิงค์ซึ่งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะจำเป็นไหมคะจำเป็นและในลำดับที่14ค่ะ ส่วนประกอบที่เรียกว่า zinc amino acid chelate เป็นการพัฒนาซิงค์ค่ะที่ให้ มีรูปแบบที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้มากขึ้น สำคัญไหมคะ ซิงค์ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแล้วค่ะแล้วก็พัฒนาสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อให้ ร่างกายดูดซึมให้ไปใช้งานได้มากขึ้น และในลำดับที่15ค่ะส่วนประกอบสำคัญในวิสาทคอฟฟี่พัท โคเอนไซม์ Q10 โอ้ฟังชื่อแล้วก็ นึกถึงเรื่องอะไรคะคือการต้านอนุมูลอิสระทำให้การสร้างพลังงานของกล้ามเนื้อในร่างกายค่ะ สนับสนุนการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจให้แข็งแรงโอ้โหหัวใจนี่สำคัญนะ กล้ามเนื้อเราอะค่ะ ของหัวใจต้องแข็งแรงนะคะเพราะเขาทำงานตลอดเวลาเลยค่ะต้องดูแลค่ะ ฝากทุกคนนะคะคนละ1แชร์ก่อนค่ะเพื่อจะไปในลำดับที่12สวัสดีค่ะพี่ปาคิดถึงนะคะครัวตาลาสดในเพจค่ะพูดถึงเรื่องของวิสาทคอฟฟี่พัทค่ะ ส่งต่อเรื่องของสารสกัด เป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะว่าการที่เราจะมาดื่มพ่อมดคอฟฟี่หรือวิสัทคอฟฟี่พัท มีสารสกัดที่มีประโยชน์มีคุณสมบัติอย่างไรบ้างตอนนี้มาอยู่ที่ลำดับที่16แล้วค่ะที่เรียกว่าสารสกัดรูทีน นี่คือเป็นสารสกัดจากดอกดาวเรืองนะที่สามารถช่วยให้ตาของเราค่ะดวงตานะตาของเราค่ะแข็งแรง ป้องกันประสาทตาเสื่อมด้วยนี่คือคุณสมบัติในผลิตภัณฑ์ในบริษัทแม่มดไลน์และก็มีอยู่ในวิสาหคอฟฟี่พัทค่ะเราสามารถหยิบและส่งต่อเพื่อช่วยเหลือคนที่มีปัญหาเรื่องของสายตาได้เลยไม่ต้องไปแยกอาหารเสริมต่างๆให้มันแบบเปลืองเงิน2เปลืองเวลาด้วยนะเพียงแค่อยู่ในนี้ฉีกชงดื่มได้เลยค่ะ ในลำดับที่17ค่ะส่วนประกอบสำคัญเป็นสารสกัดนะคะอยู่ในวิสัทคอฟฟี่ฟัต เรียกว่าใบกัญชา ใบกัญชาซึ่ง ไม่มีนะคะใบกัญชาซึ่งไม่มียอดหรือช่อดอกค่ะ ทำให้ผ่อนคลายนอนหลับ เป็นส่วนของใบกัญชานะคะไม่มียอด ไม่มีช่อดอก ทำให้นอนหลับลดอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ค่ะเราใช้สารสกัดที่เรียกว่า CBD ค่ะนำมาใช้ส่วนดีนะคะนำส่วนดีของใบกัญชาค่ะเป็นพืชมหัศจรรย์เลย ในลำดับที่18ค่ะไลโคปีนค่ะช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งป้องกันการเกิดริ้วรอยโรคอ้วนไลโคปีนนะคะสำคัญมากๆไลโคปีน ที่อยู่ในมะเขือเทศ เพศชายเพศหญิงโดยเฉพาะเพศชายนะคะเรื่องของต่อมลูกหมากไลโคปีนมะเขือเทศนี่มีงานวิจัยอยู่แล้วนะคะ ในลำดับที่19ค่ะ วิตามิน B วิตามิน B ช่วยในเรื่องนี้ค่ะช่วยเปลี่ยนโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมัน ที่รับประทานเข้าไปนะคะให้อยู่ในร่างกายนำไปใช้ได้วิตามิน B 2จำไว้เลยนะคะว่าวิตามิน B2 ช่วยเปลี่ยนโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันที่รับประทานเข้าไปเนี่ยค่ะ ให้อยู่ในร่างกายเพื่อนำไปใช้ได้บางคน ก็กินดีแต่ว่าทำไมร่างกายไม่สามารถ มีสุขภาพที่ดีได้เพราะอาจจะขาดวิตามิน B2 ค่ะเรามีให้แล้วนะคะอยู่ใน วิสาทคอฟฟี่พัทพ่อมดคอฟฟี่ของเราค่ะในลำดับที่20ค่ะสารสกัดส่วนประกอบสำคัญที่อยู่ใน วิสาทคอฟฟี่พัทค่ะ เบต้าแคโรทีนเบต้าแคโรทีนนี่ค่ะลดความเสื่อมของเซลล์ลูกตา ลูทีน เบต้าแคโรทีน เห็นไหมคะ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับดวงตามากๆเลยค่ะ ลดความเสื่อมของเซลล์ลูกตา ช่วยให้การมองเห็นในที่มืดนะคะ ดีขึ้น สังเกตไหมคะ เวลาไฟดับหรืออยู่ในที่มืดนะคะ เราตื่นขึ้นมาไม่เซไม่ชนนะคะ เพราะว่าปรับสายตาได้เร็วขึ้นค่ะ ในลำดับที่ 21 ค่ะ เราใช้สารสกัดสำคัญนะคะ อยู่ในวิสาคอฟฟี่พัทก็เรียกว่ากลิ่น เทอร์ ปีนนะคะ กลิ่นเทอร์ปีน ช่วยให้ผ่อนคลายค่ะ เดี๋ยวนี้ คนเครียด คนมันเครียดนะคะ วุ่นวายเยอะใช่ไหมคะ ใช้สารสกัดที่เรียกว่ากลิ่นเทอร์ปีนนะคะ ช่วยให้ผ่อนคลาย สมองนะคะ สมองปลอดโปร่ง ลดความเครียด ใครเครียดบ้างคะ หาตัวช่วยดีไหมคะ นี่คือวิสาคอฟฟี่พัทค่ะ หาตัวช่วยนะคะ อยู่ในนี้แล้วค่ะ เราใช้กลิ่นเทอร์ปีนนะคะ ในลำดับที่ 21 ค่ะ ลำดับที่ 22 แล้วค่ะ โอ้โห ครูกระแตไปเร็วมากๆเลยนะคะ ลำดับที่ 22 แล้วค่ะ มีกี่ลำดับนี่ เดี๋ยวเฉลยนะคะ ในลำดับที่ 22 ค่ะ สารสกัดที่อยู่ในวิสาคอฟฟี่พัทค่ะ 22 คือสารสกัดซูคราโรสค่ะ ซูคราโรส เคยได้ยินกันหรือเปล่าคะ ถ้าสารสกัดซูคราโรสที่ องค์การอนามัยโลกใช้สำหรับผู้ป่วยเบาหวานก็ทานได้เลยนะคะ ซูคราโรสเป็นสารให้ความหวานค่ะ ไม่มีพลังงาน เป็นสารให้ความหวานฟังดีๆนะคะ ซูคราโรสเป็นสารให้ความหวาน ไม่มีพลังงาน ไม่มีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด ทำให้ ไม่เป็นโรคอ้วน คนเป็นเบาหวาน คนเป็นความดันทานได้เลยค่ะ ในลำดับที่ 23 ค่ะ ในลำดับที่ 23 ที่มีส่วนประกอบสำคัญนะคะของ วิสาคอฟฟี่พัทค่ะ โครเมียมพิโคลิเนต โครเมียมพิโคลิเนต ช่วยในเรื่องของการดูดซึม ไขมันภายในลำไส้ ช่วยในเรื่องของการดูดซึมไขมันภายในลำไส้นะคะ ควบคุมคอเลสเตอรอล และเผาผลาญน้ำตาล ที่เรียกว่ากลูโคสนะคะ คาร์โบไฮเดรตที่เรียกว่าแป้งนะคะ และไขมัน เห็นไหมคะว่ามีความสำคัญมากๆเลย ในลำดับที่ 24 ค่ะ เป็นลำดับสุดท้าย เย้ ลำดับสุดท้ายนะคะที่พวกเราทำความรู้จักในเรื่องของส่วนประกอบของวิสาคอฟฟี่พัทนะคะ วิตามิน B12 ค่ะ สำคัญอย่างไร วิตามิน B12 ช่วยกระตุ้นการทำงานของแบคทีเรียค่ะ เป็นแบคทีเรียชนิดดีด้วยนะคะ ในกระเพาะอาหารทำให้การทำงานดีขึ้น ลดอาการ ปลายมือปลายเท้า ลดอาการชานะคะลดอาการชาของปลายมือปลายเท้าของเรา และการทำงานของปลายประสาทที่มันผิดปกติ สวัสดีค่ะสามารถพิมพ์ทักทายกันได้นะครบแล้วนะคะสรุปก็คือว่าในส่วนประกอบ ของพ่อมดคอฟฟี่หรือวิสาดคอฟฟี่ก็มีทั้งหมดสารสกัดส่วนประกอบนะคะ24ชนิดครูกระแตบอกถึงรายละเอียดแล้วนะคะสามารถกดติดตามและไปทุกแพลตฟอร์มได้ นำเสนอให้กับทุกคนที่ต้องการดูแลตัวเองรักสุขภาพได้เลยค่ะและครูกระแตก็สอนสร้างอาชีพใครที่สนใจนะคะอยากจะ ทำธุรกิจทำออนไลน์นะคะอ๋อสวัสดีค่ะคุณโบลีเจใช่ไหมคะยินดีนะคะครูกระแตไลฟ์สดในเพจรุ่งทิพย์ทิมกระโทกค่ะก็พูดถึงการทำงานออนไลน์แบบง่ายๆครูกระแตก็ไลฟ์สด พูดถึงสารสกัดที่อยู่ในวิสาดคอฟฟี่หรือพ่อมดนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะใครที่สนใจก็สามารถปักหมุดทักทายได้เลยวันนี้ครูกระแตก็จบไลฟ์สดในช่องเพจนะสามารถติดตามครูกระแตได้ YouTube Facebook TikTok ก็รุ่งทิพย์ทิมกระโทกค้นหาได้ง่ายเลยนะคะ Line แล้วก็ Instagram นะคะกดติดตามกดฝากร้านใครที่อยากมีรายได้มีสุขภาพเรายินดีสอนให้ส่งต่อซึ่งกันและกันยินดีต้อนรับนักธุรกิจออนไลน์ทุกท่านค่ะขอบคุณมากค่ะ